ในช่วงปี 2025 ความตึงเครียดตามแนวชายแดนไทย กัมพูชาได้กลับมาสูงขึ้นอีกครั้ง โดยเฉพาะพื้นที่ที่ยังไม่มีการกำหนดเส้นเขตแดนชัดเจนความขัดแย้งเรื้อรังนี้ มีประวัติสะสมยาวนานตั้งแต่ยุคอาณานิคม ซึ่งเอกสารแผนที่และการตีความสิทธิ์ในดินแดนแตกต่างกันอย่างชัดเจนทั้งสองประเทศต่างเชื่อว่าตนเองมีสิทธิ์เหนือพื้นที่บริเวณรอยต่อภูเขาป่าเขาและโบราณสถานสำคัญทำให้ความไม่ไว้วางใจ ยังคงดำรงอยู่เป็นระยะในช่วงกลางปีความตึงเครียดเพิ่มขึ้น เมื่อเกิดเหตุยิงปะทะระหว่างทหารทั้งสองฝ่ายในพื้นที่ทับซ้อน ส่งผลให้มีการเสริมกำลัง งอเข้าประจำการตามแนวชายแดนอย่างเร่งด่วน ด่านตรวจคนเข้าเมืองบางจุดถูกจำกัด การเดินทางหรือปิดเป็นการชั่วคราว และการเคลื่อนไหวของประชาชนในพื้นที่ได้รับผลกระทบอย่างชัดเจน ความรู้สึกด้านความมั่นคงของผู้คนในชุมชนชายแดนลดต่ำลงขณะที่ความหวาดกลัว และความวิตกกังวลเพิ่มสูงขึ้นในหมู่ประชาชนทั้งสองฝั่งปัจจัยที่ทำให้สถานการณ์ลุกลามไม่ใช่เพียงเรื่องดินแดน แต่ยังมีมิติทางการเมืองภายในประเทศเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยผู้นำทั้งสองประเทศต้องเผชิญแรงกดดัน จากประชาชนและฝ่ายการเมืองที่ต้องการแสดงออกถึงความหนักแน่นด้านอธิปไตย ส่งผลให้การตอบสนองต่อเหตุการณ์มีแนวโน้มแข็งกร้าวมากขึ้น นอกจากนี้ความรู้สึกชาตินิยมที่เพิ่มสูงขึ้น ทั้งในไทยและกัมพูชาถูกกระตุ้นผ่านสื่อ และวาทกรรมทางการเมืองทำให้การประนีประนอมเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนอีกหนึ่งมิติที่ต้องพิจารณาคือผลกระทบทางเศรษฐกิจตามแนวชายแดนพื้นที่การค้าชายแดน ซึ่งเคยเป็นเส้นเลือดใหญ่ในการหมุนเวียนสินค้าและประชากร ได้รับผลกระทบมากการท่องเที่ยวที่เคยทำให้ชุมชนชายแดนมีรายได้ลดลงทันทีการขยายกำลังทหารและการปรับพื้นที่ปฏิบัติการทำให้ชาวบ้านบางส่วน ต้องอพยพออกจากพื้นที่เพื่อความปลอดภัยวิถีชีวิตปกติถูกรบกวนอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้เมื่อพิจารณาภาพรวมความขัดแย้งครั้งนี้สะท้อนความซับซ้อนของภูมิภาคที่มีทั้งประวัติศาสตร์ความมั่นคง และการเมืองในประเทศผสานกันอยู่ปัญหาเส้นเขตแดนไม่ใช่เพียงเส้นบนแผนที่แต่เป็นสัญลักษณ์ของศักดิ์ศรีชาติ และอำนาจต่อรองทางภูมิรัฐศาสตร์หากขาดการจัดการที่รอบด้านและต่อเนื่อง สถานการณ์ที่ดูเหมือนเป็นเหตุการณ์เฉพาะจุดอาจลุกลามเป็นวิกฤตด้านความมั่นคงของทั้งภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ได้ในมุมยุทธศาสตร์ความขัดแย้งที่ขยายตัวตามแนวชายแดนได้แปรสภาพจากการตั้งรัฐ ฮับในระดับทหารบกไปสู่การผสมผสานกำลังทั้งทางบกทางอากาศและกำลังสนับสนุนด้านโลจิสติกส์การใช้เครื่องบินขับไล่และการปฏิบัติการทางอากาศในพื้นที่ชายแดนสะท้อนถึงการปรับยุทธศาสตร์จากการควบคุมพื้นที่เฉพาะให้เป็นการโจมตีและยับยั้งเป้าหมายเชิงยุทธศาสตร์เช่นจุดปะปนกำลังเส้นทางลำเลียงหรือพื้นที่ที่ใช้เป็นฐานรองการนำกำลังอากาศเข้ามาใช้งานเพิ่มมิติการตรวจจับเป้าหมายระยะไกลและการตอบโต้ได้รวดเร็วขึ้น แต่ขณะเดียวกันก็ยกระดับความเสี่ยงของการตัดสินใจที่ผิดพลาดเพราะการประเมินข้อมูลที่คลาดเคลื่อนในสภาพแวดล้อมที่ ณเร่งด่วนการดำเนินการในระดับปฏิบัติการต้องอาศัยความพร้อมด้านโลจิสติกส์และการสื่อสารที่แน่นแฟ้น ทั้งการจัดหาพัสดุเชื้อเพลิงอะไหล่และระบบอาวุธที่เหมาะสม รวมถึงการฝึกปฏิบัติการร่วมระหว่างหน่วยทหารบกและอากาศการขนส่งกำลังเสริมไปยังแนวหน้า และการอพยพพลเรือนต้องทำอย่างมีระบบเพื่อหลีกเลี่ยงการล่มสลายของระบบสนับสนุนพื้นฐานในพื้นที่ชายแดนเช่น โรงพยาบาลการป้องกันโรคระบาดและการจัดหาอาหารน้ำสะอาดในเชิงการเมืองภายใต้วิกฤตการณ์เช่นนี้ภาวะความเป็นผู้นำของรัฐบาลกลางได้รับการทดสอบอย่างหนักการตัดสินใจเร อื่นการใช้กำลังหรือการยอมเจรจามักสัมพันธ์โดยตรงกับแรงกดดันจากประชาชนและวงการเมืองภายในการยกระดับการตอบโต้ทางทหารอาจให้ผลทางการเมืองระยะสั้นแต่มีความเสี่ยงทำลายโอกาสฟื้นฟูความสัมพันธ์ในระยะยาวและอาจนำไปสู่การตอบโต้แบบลูกโซ่ซึ่งยากที่จะควบคุมได้เมื่อสถานการณ์บานปลายมิตรระหว่างประเทศและภูมิภาคมีบทบาทสำคัญในการชี้ทิศทางของวิกฤตการแทรกแซงหรือการเป็นตัวกลางของประเทศที่สามารถช่วยลดความรุนแรงได้หากมีความเป็นกลางและกลไกตรวจสอบที่เชื่อถือได้อย่างไรก็ตามการเข้ามาของมหาอำนาจซึ่งมีผลประโยชน์เชิงยุทธศาสตร์ สตในภูมิภาคอาจทำให้ความขัดแย้งกลายเป็นเวทีแสดงอำนาจเชิงภูมิรัฐศาสตร์ได้เช่นกัน การประสานงานระหว่างประเทศเพื่อนบ้านและองค์กรภูมิภาคจึงมีความจำเป็นเพื่อสร้างกลไกการสื่อสารฉุกเฉินและช่องทางการเจรจาที่ต่อเนื่องผลกระทบด้านมนุษยธรรมในระยะสั้นปรากฏชัดการอพยพของพลเรือนการขาดแคลนบริการพื้นฐานและการถูกตัดขาด จากตลาดและการค้าระหว่างพื้นที่ชายแดนทำให้ความเปราะบางของชุมชนเพิ่มขึ้นความจำเป็นเร่งด่วนคือการจัดตั้งลำดับการให้ความช่วยเหลือที่เป็นระบบทั้งการรักษาพยาบาลเฉพาะหน้าการสนับสนุนที่พักพิงและการ คุ้มครองสิทธิมนุษยชนของผู้ที่ตกเป็นผู้พลัดถิ่นการวางแผนฟื้นฟูหลังวิกฤตควรเริ่มตั้งแต่วันนี้เพื่อให้การฟื้นฟูมีความต่อเนื่องเมื่อความรุนแรงลดลงทางเศรษฐกิจผลกระทบที่ตามมามีตั้งแต่การชะงักของกิจกรรมการค้าในพื้นที่ชายแดนการลดลงของการท่องเที่ยวรายได้และการลงทุนที่ถูกเลื่อนหรือยกเลิกผู้ประกอบการรายย่อยในชุมชนชายแดนได้รับผลกระทบหนักสุดการฟื้นฟูเศรษฐกิจท้องถิ่นหลังเหตุขัดแย้งต้องการทั้งเงินทุนการสนับสนุนด้านเทคนิค และความมั่นคงที่จับต้องได้เพื่อสร้างความเชื่อมั่นให้กับผู้ค้าและนักลงทุนในด้านการสื่อ สารและข้อมูลข้อเท็จจริงที่ถูกต้องและการจัดการข่าวสารมีผลต่อบรรยากาศของความขัดแย้งเป็นอย่างมาก การปล่อยข้อมูลที่คลาดเคลื่อนหรือการใช้ภาพลักษณ์เพื่อตอกย้ำความเกลียดชังอาจยกระดับความตึงเครียดได้อย่างรวดเร็วในทางตรงกันข้ามการสื่อสารที่โปร่งใสและการเปิดเผยช่องทางการเจรจาสามารถลดความตื่นตระหนกและสร้างพื้นที่สำหรับการคลี่คลายความขัดแย้งได้เมื่อพิจารณาถึงความเป็นไปได้ในอนาคตมีหลายเส้นทางที่อาจเกิดขึ้นหนึ่งคือการบรรลุข้อตกลงยุติการยิงอย่างเป็นรูปธรรมพร้อมการตรวจสอบและการถอนกำลังหนักออกจากแนวหน้า ซึ่งจะต้องมีองค์ประกอบของการติดตามจากบุคคลที่ 3 และแผนการฟื้นฟูที่ชัดเจน 2 คือการยืดเยื้อของความขัดแย้งในรูปแบบการปะทะจุดเล็กจุดน้อยที่ส่งผลให้เกิดสถานการณ์ยืดเยื้อและเพิ่มค่าใช้จ่ายทางมนุษยธรรมและเศรษฐกิจ 3 คือความเสี่ยงที่ความไม่พอใจภายในประเทศจะทำให้การเจรจาล้มเหลว และนำไปสู่การเพิ่มระดับการใช้กำลังแนวทางการลดความเสี่ยงที่เป็นไปได้ประกอบด้วยการสถาปนาช่องทางสื่อสารฉุกเฉินระหว่างหน่วยงานทหารของทั้งสองฝ่ายเพื่อป้องกันการเข้าใจผิดการตั้งคณะทำงานร่วมระดับท้องถิ่นและระดับชาติที่มีตัวแทนของชุมชนชัก ชายแดนการเชิญบุคคลที่ 3 ที่เป็นกลางมาช่วยตรวจสอบการถอนกำลังหนัก และการออกมาตรการคุ้มครองทางมนุษยธรรม เพื่อช่วยเหลือผู้ที่ได้รับผลกระทบโดยตรงรวมถึงการฟื้นฟูความเชื่อมั่นในระยะยาวผ่านโครงการร่วมทางเศรษฐกิจ และวัฒนธรรมที่ค่อยๆ สร้างพื้นที่ปฏิสัมพันธ์อย่างปลอดภัยสุดท้ายแล้ว การจัดการกับความขัดแย้งชายแดนต้องอาศัยทั้งศาสตร์ของการทหารและศิลป์ของการทูตพร้อมกับความตั้งใจจริงจากผู้มีอำนาจทั้งสองฝ่าย และการสนับสนุนจากชุมชนระหว่างประเทศ หากทุกฝ่ายตระหนักถึงต้นทุนที่แท้จริงของการลากยาวทั้งด้านชีวิตผู้คนและ แนวโน้มทางเศรษฐกิจมีโอกาสที่จะเปลี่ยนวิกฤต ให้เป็นจุดเริ่มต้นของการแก้ปัญหาเชิงโครงสร้างที่ยั่งยืนได้